แล้วขันน้ำมนต์ใครก็มาสาดน้ำมนต์กันในสงกรานต์ล่ะ
เนี่ย มัน
ฮะ
มันความเคยชิน
อันนี้เหมือนทำบุญรวมญาติทำบุญร้อยวัน
มันเอาไม่ชินเหรอปกติเราก็ต้องอยู่กับขันน้ำมนต์ขันอะไรเราก็ต้องชินสิ
แล้วใครเขาบอกหล่อนให้เอาเอาผ้าสามสีมาผูกหญ้าคาพรมน้ำมนต์
เฮ้ยเลิศเก๋มาแล้วทุกคน
ทุกคน ดูพี่กอฟมันแกงดิ
มีเทียน
เฮียแล้วเอาน้ำเอาน้ำใส่ที่พร้อมสวดเลยนะเนี่ยเจริญพุทธมนต์แล้วหนึ่งกลุ่มเออ
เลิศปะล่ะ
ได้เหรอทุกคนได้ไหมมันได้เหรอ
พอบคาหน้าหน้าคาผมเห็นปะล่ะ
เออเออพับคานหน้าเออหน้าให้หน้าให้ศูนย์พับให้สิบนะคะแล้วเอามาใส่ให้หนักหัวตรงนั้นแหละ แล้วจะจะเข้ารถยังไงเนี่ย
เออปกติหัวเยโอ๊ตเอามาก็สูงแล้ววันนี้มีพ็อปอีก
เออตายหาแล้วนอนขับไปเลยทุกคนค่ะวันนี้มีงานเซ็นทรัลจันทร์นะคะอืมงานออกบูธเหมือนเดิมออกบูธเหมือนเดิม
เออ
แล้วดูพี่กอฟมันแกงดิฉันสิ อีเหี้ย
เลิศ
โอ้ยตะโกนมากเดินไปที่พวกคงมองอะ
โอ้โหคนถ่ายรูปเยอะแน่งานเนี้ย
มองไม่ได้แบบชื่นชมนะมองว่าอีนี่มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยอีแพรรี่มันบ้าอะไรของมัน แต่ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมทุกคน สงกรานต์ส่งใจเออจบ
เออได้ได้ได้แม่หนูจะมัดไปข้างหลังก่อนหนูกลัวเดี๋ยวเราไปปล่อยที่งาน
ทุกคน พี่กอฟอะไรของหล่อนเนี่ย
เอาสงกรานต์เข้าใจไหมเนี่ยขันน้ำมนต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ย
แล้ว แล้วขันน้ำมนต์ใครก็มาสาดน้ำมนต์กันในสงกรานต์ล่ะ
มัน
ฮะ
มันความเคยชิน
อันนี้เหมือนทำบุญรวมญาติทำบุญร้อยวัน
มันเอาไม่ชินเหรอปกติเราก็ต้องอยู่กับขันน้ำมนต์ขันอะไรเราก็ต้องชินสิ
แล้วใครเขาบอกหล่อนให้เอาเอาผ้าสามสีมาผูกหญ้าคาพรมน้ำมนต์
เฮ้ยเลิศเก๋มาแล้วทุกคน
ทุกคน ดูพี่กอฟมันแกงดิ
มีเทียน
เฮียแล้วเอาน้ำเอาน้ำใส่ที่พร้อมสวดเลยนะเนี่ยเจริญพุทธมนต์แล้วหนึ่งกลุ่มเออ
เลิศปะล่ะ
ได้เหรอทุกคนได้ไหมมันได้เหรอ
พอบคาหน้าหน้าคาผมเห็นปะล่ะ
เออเออพับคานหน้าเออหน้าให้หน้าให้ศูนย์พับให้สิบนะคะแล้วเอามาใส่ให้หนักหัวตรงนั้นแหละ แล้วจะจะเข้ารถยังไงเนี่ย
เออปกติหัวเยโอ๊ตเอามาก็สูงแล้ววันนี้มีพ็อปอีก
เออตายหาแล้วนอนขับไปเลยทุกคนค่ะวันนี้มีงานเซ็นทรัลจันทร์นะคะอืมงานออกบูธเหมือนเดิมออกบูธเหมือนเดิม
เออ
แล้วดูพี่กอฟมันแกงดิฉันสิ อีเหี้ย
เลิศ
โอ้ยตะโกนมากเดินไปที่พวกคงมองอะ
โอ้โหคนถ่ายรูปเยอะแน่งานเนี้ย
มองไม่ได้แบบชื่นชมนะมองว่าอีนี่มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยอีแพรรี่มันบ้าอะไรของมัน แต่ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมทุกคน สงกรานต์ส่งใจเออจบ
เออได้ได้แม่หนูจะมัดไปข้างหลังก่อนหนูกลัวเดี๋ยวเราไปปล่อยที่งาน
ทุกคน พี่กอฟอะไรของหล่อนเนี่ย
เอาสงกรานต์เข้าใจไหมเนี่ยขันน้ำมนต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ย
แล้ว แล้วขันน้ำมนต์ใครก็มาสาดน้ำมนต์กันในสงกรานต์ล่ะ
มัน
ฮะ
มันความเคยชิน
อันนี้เหมือนทำบุญรวมญาติทำบุญร้อยวัน
มันเอาไม่ชินเหรอปกติเราก็ต้องอยู่กับขันน้ำมนต์ขันอะไรเราก็ต้องชินสิ
แล้วใครเขาบอกหล่อนให้เอาเอาผ้าสามสีมาผูกหญ้าคาพรมน้ำมนต์
เฮ้ยเลิศเก๋มาแล้วทุกคน
ทุกคน ดูพี่กอฟ